เวลา 9:50 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังวัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานครั้งที่ 2 โดยทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและทรงทำหมันสุนัขและแมวของประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีและจังหวัดข้างเคียงเป็นวันที่ 2 เป็นการทรงงานด้านการควบคุมป้องกันโรคระบาดในคนและสัตว์อย่างต่อเนื่องและทรงติดตามการดำเนินการอย่างใกล้ชิดด้วยทรงตระหนักถึงปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งเป็นโรคติดต่อร้ายแรงจากสัตว์สู่คนมีอันตรายถึงแก่ชีวิต เนื่องจากปัจจุบันยังไม่มียารักษาแต่สามารถป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์รวมถึงการบริหารจัดการดูแลสัตว์เลี้ยงที่ดีและควบคุมการแพร่ขยายพันธุ์จะสามารถลดการแพร่ระบาดของโรคได้ ในการนี้ทรงนำทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โรงพยาบาลสัตว์ทิพย์พิมานร่วมกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ผ่าตัดทำหมันสุนัขจำนวน 4 ตัวเป็นเพศผู้ 2 ตัวและเพศเมีย 2 ตัว โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานมียุทธศาสตร์ดำเนินงาน 8 ด้าน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ผ่านมาส่งผลให้แต่ละยุทธศาสตร์มีข้อจำกัดในการออกปฏิบัติงาน โดยเฉพาะการดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและทำหมันในสัตว์เลี้ยงจึงมีการปรับรูปแบบการปฏิบัติงานให้เหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานภาคสนาม การออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่จิตอาสาจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานีสำนักงานปศุสัตว์เขต 4 สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหนองบัวลำพูมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีและมณฑลทหารบกที่ 24 โดยวันนี้มีประชาชนจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดข้างเคียงนำสุนัขและแมวเข้ารับบริการฉีดวัคซีนรวม 144 ตัว และทำหมันสุนัขและแมวจำนวน 124 ตัว นอกจากนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์คงศักดิ์เที่ยงธรรมคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์จัดอบรมให้ความรู้เรื่องโรคพิษสุนัขบ้าแก่ประชาชนเพื่อนำข้อมูลไปขยายผลในชุมชนให้ทราบถึงพิษภัยของโรคพิษสุนัขบ้าและวิธีการป้องกันอย่างถูกวิธี ปัจจุบันหน่วยงานภาครัฐร่วมกันขับเคลื่อนโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานในระยะที่ 2 มีระยะเวลาดำเนินงาน 5 ปี ซึ่งตั้งแต่ปีงบประมาณ 2564 เป็นต้นมาการดำเนินงานมีประสิทธิภาพตามแนวพระนโยบายที่ทรงกำหนดไว้ สอดคล้องกับเป้าหมายขององค์การอนามัยโลกในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปภายในปี 2573